พากิน 15 เมนูฝรั่งเศส ที่มาปารีสยังไงก็ห้ามพลาด เพราะถ้าไม่กินเหมือนมาไม่ถึงทริปนี้กิ้งเที่ยว 2 ประเทศนะคะ สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มาปารีสต่อ มื้อแรกของเราอยู่ในซอยนี้ค่ะ ลักษณะเด่นคือหอยทากสีทองที่อยู่บนร้าน นอกจากหอยเอสคาโก้ที่เด็ดคือซุปหัวหอมค่ะ อันนี้กิ้งให้ 10 10 อร่อยที่สุดในทริปแล้ว ต่อด้วยไอติมเจลาโต้เข้ามากินเพราะเห็นคนต่อคิวเยอะแล้วก็อร่อยจริง เมนูต่อไปคือครัวซองรสช็อกโกแลตส่วนขนมขึ้นชื่อคือเมยเฟยค่ะ อันนี้จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรอะโวคาโด top ด้วยไข่ข้างล่างเป็นขนมปังกรอบร้านนี้คือแบตหมดอาแค่ 2 ลูก คนแนะนำมาอร่อยแล้วก็ถูกค่ะ เนื้อตุ๋นนะต้องลอง ต่อกันด้วยหอยฟินเดอร์แคร์ของฝรั่งเศส ก็เป็ดกงฟีกับกาบกับกาบพนักงานร้านนี้อารมณ์ดีมาก ส่วนอันนี้เป็นเนื้อพับในเป็นไอติมวานิลาด้วย hot chocolate เยิ้มๆมาฝรั่งเศสจะลืมตัวนี้ไม่ได้เลยค่ะ ของขึ้นชื่ออย่างมาการองตลอดทั้งชีวิตไม่เคยอินกับเมนูนี้เลยค่ะ ได้มากินที่ปารีสบอกเลยว่ากินหมดเกลี้ยง ต่อกันด้วยโดนัทของพี่มิกกี้เดนิสซี่แลนด์นะคะ อีกอันนึงคือ chicken pie pot กลับมากันที่breakfast ค่ะปะแยมที่นี่อร่อยทุกที่ ขนมปังก็มีบางตัวที่ยังรู้สึกว่าไม่อินนะคะ เพราะแข็งมาก อย่างหนึ่งที่กิ้งพลาดไปก็คือมองบังค่ะ มีเมนูอะไรแนะนำคอมเมนต์บอกกันได้เลย